สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BOON News ได้ทาง Facebook BOONnews และ YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และเว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ทำบุญกฐิน สามหมื่นวัด ไม่ใช่ว่าเรารวย แต่เป็นการสร้างมหาทานบารมี จากทานเป็นมหาทานบารมี จากไม่กี่วัดเป็น สามหมื่นวัด ทำไมเราทำแค่นี้ เพราะวัดมีแค่นี้ ถ้าวัดมี ห้าหมื่น เราก็ทำ ห้าหมื่นวัด ถ้าใครถามว่าทำไมทำ สามหมื่นวัด เพราะวัดมีแค่นี้ เราเกิดมาสร้างบารมี เราได้ศึกษาประวัติของพระบรมโพธิสัตว์ เราก็ต้องดำเนินรอยตาม ไม่ใช่เราทำเกินไป แต่เราทำพอดี เพราะวัดมี สามหมื่น เราก็เลยทำ สามหมื่นวัด ไม่ใช่ทำ สามหมื่นสองพัน วัด ในช่วงนี้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญนะคะ วัดพระธรรมกายจัดงานตักบาตรคณะสงฆ์ ห้าร้อยห้าสิบห้า รูป ปีที่หนึ่ง ใจกลางเมืองเปตง จังหวัดยะลา ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน ทั้งจังหวัดยะลา เทศบาลเมืองเปตง วัฒนธรรมจังหวัดยะลา และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลา ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมอย่างเนืองแน่น โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
ภวันตังอภิวาเท
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
มิกรา
และในโอกาสนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
บธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ
ยังได้เปิดกรวยถวายราชสักการะ ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นได้ถวายผ่านธูปเทียนแพสักการะ
合手掌心。
แด่พระเดชพระคุณ
อนุโมทนาบุญครับเสสิกุเตอสา
พระสุนทรวิสุทธานุวัตร
ธุตัสสะภะคะวะโต
ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดยะลา เจ้าอาวาสวัดพุทธาธิวาส พระอารามหลวงท่านประธานสงฆ์
สุจิระปรินิพุตัมปิ
ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ตัวแทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรปวันรัตน์สมพิษ จากนั้นนางสาวอมรสะอาด ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลาได้กล่าวรายงาน พร้อมกันนี้นายอำนาจชูทอง
การสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
ในนามผู้แทนคณะก็อายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน
ก็ได้กล่าวเปิดงาน พิธีตักบาตรพระห้าร้อยห้าสิบห้ารูป
น้องพุทธศาสนิกชน
พร้อมกันนี้คณะสงฆ์
ที่เคารพรักทุกท่าน
และพุทธศาสนิกชน
กระผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง
ก็ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน กลั่นกาย ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ ตามเสียงเทปนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจยาทีนิ
พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ
สะปะริวารานิ
โดยเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยศิริ ซึ่งกล่าวคำถวายผ่าน Zoom ส่วนพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ โดยมีกัลยาณมิตรด็อกเตอร์นวลนิตหงวิวัฒน์เป็นเจ้าภาพนำกล่าว และในการนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญใหญ่ และในโอกาสนี้ได้ทำพิธีมอบป้ายข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อนำสิ่งของที่ได้จากการตักบาตรในครั้งนี้ ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ และช่วยเหลือคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก่อนที่พุทธศาสนิกชนจะได้น้อมอาหารใส่บาตรแด่คณะสงฆ์ ได้นำข้าวสารอาหารแห้งที่เตรียมไว้ยกขึ้นอธิษฐานจิต สำหรับการจัดทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ห้าร้อยห้าสิบห้า รูปในครั้งนี้ ถือเป็นการทำบุญตักบาตรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในอำเภอเบตง มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ นักเรียนนักศึกษา พี่น้องประชาชนชาวอำเภอเบตง และนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมทำบุญตักบาตร พระภิกษุสงฆ์ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา สืบทอดพระพุทธศาสนา ฟื้นฟูศีลธรรม และทำนุบำรุง ส่งเสริม พระพุทธศาสนาในพื้นที่ภาคใต้ พระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัยพุทธบริษัทสี่ ช่วยกันทำนุบำรุงไปพร้อมๆกัน ทั้งยังเป็นการรวมพลังศรัทธาและกำลังใจจากพุทธศาสนิกชน ช่วยเหลือพี่น้องชาวพุทธและคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดยะลา และยังถือเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ เสริมสิริมงคลให้กับเมืองเบตง และเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชน โดยในวันนี้ชุ่มเย็นไปด้วยบุญ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก ซึ่งกิจกรรมตักบาตรครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี เพราะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของเครือข่าย บ้านวัดโรงเรียน และหน่วยงานต่างๆในจังหวัดยะลา คุณผู้ชมคะ ในวันนี้BOON Newsนะคะ มีภาพบรรยากาศ พร้อมด้วยบทสัมภาษณ์ของผู้เข้าร่วม ในการอบรมโครงการ อุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้ว ตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด ณ พุทธอุทยานนานาชาติ อำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคาย ซึ่งทุกท่านต่างมีความประทับใจ และพร้อมที่จะทำหน้าที่ตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด เราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ใหญ่มากเลยสามหมื่นวัดหาที่ไหนไม่ได้แล้วในโลกนี้ก็มีท่านล่ะครับท่านพระอาจารย์ธรรมชโยของเราเนี่ยครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่จะบำรุงพุทธศาสนาของเราให้อยู่ยงคงกระพันต่อไปนะครับตลอดไปนะครับผม
พอได้ทราบข่าวว่าหลวงพ่อธรรมชโยจะทอดกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทยที่หมู่บ้านก็ก็ได้รับกฐินของหลวงพ่อธรรมชโยเช่นกันรู้สึกปลาบปลื้มและดีใจเพราะว่าจะตามกำลังศรัทธาของพวกเราภายในหมู่บ้านมันมันอาจจะจะไม่ได้มากถึงขนาดนี้แล้วทุกคนในหมู่บ้านก็มีความรู้สึก ตื่นเต้นดีใจและก็รอวันที่กฐินของหลวงพ่อธรรมชโยจะได้มาทอดให้ที่วัดค่ะเพราะที่วัดจะจะจัดปฏิบัติธรรมทุกอาทิตย์ต้นเดือนค่ะที่วัดภูคำรัตนมงคลค่ะจะได้มีปัจจัยจากหลวงพ่อกฐินของหลวงพ่อธรรมชโยมาบูรณะ
ออกพรรษาเบิกฟ้า สวายสุขล้นดวงใจ ได้มาทำบุญกฐิน น้อมผ้ากาสา เลิศล้ำช่างงามโสภินถวายเป็นผ้ากฐินให้ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ธรรม
สามหมื่น ศรัทธาเลื่อมใส ถิ่นธรรมอำไพทั่วไทยสร้างความดีงา
มาในวันนี้รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าได้เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีอาจารย์ที่เป็นวิทยากรผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากท่านได้ให้คำแนะนำให้คำชี้แนะเกี่ยวกับการทอดกฐิน
ม
สามหมื่นวัดนำกองกฐินของเราไปพัฒนาวัดเพื่อบำรุงพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองให้อยู่โยงคงกระพันของศาสนาพุทธของเราตลอดไปได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอบรมอย่างมีคุณภาพ
สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินนาทานเบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี
มาเป็นครั้งแรกค่ะ ดี้ใจที่เห็นอุบาสกอุบาสิกาแก้วมาร่วมอบรมในครั้งนี้ค่ะ
ทวีเปี่ยม
มีความตั้งใจที่จะสานต่อปณิธานของหลวงพ่อไปให้ถึงที่สุดเลยอะค่ะปลื้มปลื้มมากค่ะ ชอบทุกอย่างชอบสถานที่ค่ะ อยู่ได้ค่ะ ถ้าใครไม่เคยมาขอเชิญชวนมานะคะ พุทธอุทยานนานาชาติอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ พระอาจารย์เทศสอนเข้าใจง่ายรู้เรื่องและลึกซึ้งสามารถนำไปปฏิบัติได้ค่ะบุญกฐินเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะปลื้มตั้งแต่รู้สึกว่าจะได้เข้ามาอบรมและเป็นตัวแทนทอดกฐินให้หลวงพ่อค่ะปลื้มปลื้มมากเลยค่ะ
มหาการทานสืบสานพระศาสนา รวมสร้างบุญญาทอดกฐินสามัคคี สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินนาทานเบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมายปลื้มสุดใจชั่วจนนิรันดร์สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยเป็นศูนย์รวมใจ ให้ใจของเราสุขสานผ้ากฐินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานธรรมะสืบสานห้าพันปีบุญนี้ยังอยู่ ผ้ากฐินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานถึงพระนิพพานปลื้มนาด้วยบุญ กฐิน
ข้าพเจ้านายอาจรอนเกิดไวยาวัจกรวัดโพยอยบ้านเสียงขอกราบขอบพระคุณ ท่านหลวงพ่อ ธรรมชโยเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ได้ให้โอกาส นำกฐินให้กับทางวัดซึ่งทางวัดโพยอยบ้านเสียงเป็นวัดขนาดเล็กๆนะครับก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงก็จะนำตามจิตดารมณ์ของท่านไปทำให้ดีที่สุดนะครับขอขอบพระคุณครับวัดของเรานะครับกุฏิอะไรก็ มันยังไม่ครบนะครับก็ จะนำไปพัฒนาเพื่อให้เป็นที่พึ่งทางจิตใจของพุทธศาสนาชาวพุทธของเราของตำบลบ้านเดืออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนั่นแหละครับ
คิดว่าไม่มีใครสามารถทำได้เหมือนหลวงพ่อของพวกเราแล้วค่ะปลื้มรักและเคารพและศรัทธามากค่ะขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นต้นบุญต้นแบบเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูพระศาสนาทั่วโลกค่ะให้เผยแผ่คำสอนของพระพุทธศาสนารักท่านค่ะรอรอวันที่จะได้เจอหลวงพ่ออีกครั้งอะค่ะและระลึกถึงท่านค่ะคิดถึงหลวงพ่อ
พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยได้จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านสะอาดลายเหนือจังหวัดเลย โรงเรียนบ้านสะอาดลายเหนือจังหวัดเลยได้จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์นำโดยนางเทียนรัตน์ศรีริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะอาดลายเหนือได้นำคณะครูและนักเรียนกว่า หนึ่งร้อย คน เข้ารับการอบรมซึ่งได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยเป็นพระวิทยากรให้การอบรมในครั้งนี้ โดยเริ่มต้นจากการที่ฝึกปฏิบัติธรรมเพื่อให้นักเรียนเข้าใจเข้าถึงความสงบของใจ ผ่านการฝึกศิลปะการวางใจ จากนั้นเป็นการฝึกสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อฝึกศิลปะการเปล่งเสียงด้วยความสงบ อีกทั้งพระอาจารย์ยังต้องการให้นักเรียนมีความประพฤติที่ถูกต้องดีงามอยู่ในศีลธรรมมีความรู้ความเข้าใจในการทำความดีจึงได้ปลูกฝังเรื่องศีลห้าบุญญกิริยาวัตถุสิบประการมารยาทชาวพุทธทั้งการลุกนั่งกราบไหว้ และการนั่งนอนยืนเดินอย่างมีสติ รวมถึงได้ฝึกความดีสากลห้าประการคือสะอาดระเบียบสุภาพตรงต่อเวลาและมีสมาธิในห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยผ่านกิจวัตรประจำวันนั่นคือห้องนอนห้องทำงานห้องน้ำห้องแต่งตัวและห้องอาหาร โดยเด็กๆต่างให้ความร่วมมือกับการเข้าร่วมทุกฐานกิจกรรมเป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะได้รับความรู้แล้ว ยังได้ลงมือปฏิบัติจริงอีกด้วย พร้อมกันนี้น้องๆยังได้รับฟังบรรยายธรรมจากพระอาจารย์ในหัวข้อความจริงของชีวิต สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ น้องๆได้รับทั้งความรู้ ควบคู่กับคุณธรรม ซึ่งสามารถนำกลับไปปฏิบัติได้ ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน เช่น การปัด กวาด เช็ด ถู การล้างห้องน้ำ อันจะส่งผลให้เป็นผู้รักความสะอาด มีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลาและมีสมาธิ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปร่วมอนุโมทนาบุญ กับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ ได้จัดคลาสสมาธิประจำสัปดาห์แก่ชาวท้องถิ่น พระครูวิเทศสุตาคมเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอน ได้เมตตานำจัดกิจกรรมแก่ชาวท้องถิ่นที่มาร่วมคลาสสมาธิ โดยพระอาจารย์ได้บรรยายธรรมในหัวข้อ ความสอดคล้องของสติสัมปชัญญะและสมาธิ ซึ่งพระอาจารย์ได้อธิบายคุณสมบัติทั้งสาม โดยคุณสมบัติเหล่านี้มีความสัมพันธ์และเกื้อหนุนกัน เปรียบได้กับเสาหลักสามต้น ของการปฏิบัติสมาธิ หากพัฒนาให้มั่นคงก็จะนำมาซึ่งความสงบ ความกระจ่างแจ้งและปัญญา ซึ่งสติทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน สัมปชัญญะชี้นำด้วยปัญญา และสมาธิเพิ่มพูนความมั่นคงในจิตใจ เมื่อทั้งสามประการทำงานร่วมกัน จึงนำไปสู่ความสงบและปัญญาได้ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้ให้ข้อคิด โดยให้ทุกคนได้ฝึกสติในชีวิตประจำวัน ประกอบสัมปชัญญะในทุกการกระทำ ให้สมาธิเกิดขึ้นเอง โดยเป็นธรรมชาติ และเดินบนเส้นทางด้วยความสมดุลและกลมกลืน พร้อมกันนี้พระครูวิเทศสุตาคม ก็ได้นำนั่งสมาธิ เพื่อให้ชาวท้องถิ่นได้ฝึกปฏิบัติสติ สัมปชัญญะ และสมาธิอย่างเป็นรูปธรรม เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดคลาสสมาธิแก่ชาวท้องถิ่น โดยภายในคลาสสมาธิในครั้งนี้พระอาจารย์ธิติพล ญาณคุตโต ได้เมตตาแสดงธรรมเป็นภาษาอังกฤษในหัวข้อ Clearing the Path Understanding and Overcoming the Five Hindrances หรือนิวรณ์ห้า ซึ่งถือเป็นหัวข้อสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติธรรม เข้าใจอุปสรรคทางใจ และหาหนทางก้าวข้าม เพื่อเข้าถึงความสงบ โดยพระอาจารย์ได้อธิบายเนื้อหาอย่างเป็นลำดับ เข้าใจง่าย เหมาะสำหรับชาวต่างชาติ ที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้พระพุทธศาสนา โดยแต่ละข้อของนิวรณ์นั้นไม่ได้ถูกอธิบายเพียงว่าเป็นสิ่งกีดขวาง แต่ถูกยกให้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติสามารถเรียนรู้ตนเองและฝึกใจได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งท่านได้กล่าวถึงนิวรณ์ห้าดังนี้ กามฉันทะคือความอยาก ความกำหนัดที่ทำให้ใจไม่สงบ สอง พยาบาท คือความโกรธ ความขุ่นเคือง สาม ถีนมิทะ คือความง่วงเหงา ความหดหู่ ซึมเศร้า สี่ อุทธัจจะ กุกกุจจะ คือความฟุ้งซ่าน และความรำคาญใจ ห้า วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย ซึ่งพระอาจารย์ชี้ให้เห็นว่า เมื่อผู้ปฏิบัติสามารถรู้ทันนิวรณ์เหล่านี้ ก็จะไม่มองว่าเป็นศัตรูอีกต่อไป แต่จะเห็นว่าเป็นเครื่องฝึกใจให้แกร่งขึ้น และการฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เราก้าวข้ามไปได้อย่างมั่นคง ส่วนที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น โดยเมื่อชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ได้ร่วมกันยืดเส้นผ่อนคลายร่างกาย และแบ่งปันความดีที่ได้ทำในช่วงที่ผ่านมา ก่อนที่กัลยาณมิตรทิพย์สิรินอินทกนก จะได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายร่วมกัน จากนั้นคุณคีแวน แมคแคน ได้แชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องแง่คิดเล็กๆน้อยๆในมุมมองต่อจักรวาล และการแผ่เมตตาให้ชาวท้องถิ่นได้รับฟัง เพื่อจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง ให้มีความสุขและเป็นประโยชน์ในการฝึกสมาธิ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียจำนวน สี่สิบแปด ท่าน โดยทุกท่านต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมาก และได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมกำลังใจในการใช้ชีวิต และการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันเป็นอาสาสมัครในการช่วยกันเก็บงาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ด้วยความปลื้มปิติเป็นอย่างมากค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายปัจจัยสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินสามัคคีภาคพื้นอเมริกา และพิธีถวายสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายปัจจัย สมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยมีกัลยาณมิตรอุดม กัลยาณมิตรคำเพชร จุนวงศ์ และกัลยาณมิตรพอลล่า มาริแอด เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ตามลำดับ ทั้งยังได้ร่วมกันรับชม สื่อสรุปงานบุญประจำเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน และชมสื่อเกี่ยวกับโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด เพื่อให้ทุกท่านได้ปลื้มในบุญ และเตรียมความพร้อมในการจัดงานทอดกฐินที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี และนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนที่คณะประธานบุญพิธีและสาธุชน จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายได้รับฟังธรรมจากพระมหาคำสายอินทปัญโย พร้อมทั้งกล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านแม้จะอยู่ไกลถึงต่างแดน แต่ใจก็ไม่เคยห่างวัดห่างบุญ ยังคงแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เรามาติดตามรับชมกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดสกลนคร อันดับที่สอง จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่สาม จังหวัดนครพนม อันดับที่สี่ จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ห้า จังหวัดยโสธร อันดับที่หก จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่เจ็ด จังหวัดลำพูน อันดับที่แปด จังหวัดเลย อันดับที่เก้า จังหวัดชลบุรี และอันดับที่สิบ จังหวัดกำแพงเพชร ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สอง นครหลวงห้า อันดับที่สาม นครหลวงหก อันดับที่สี่ นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่ห้า นครหลวงเก้า อันดับที่หก นครหลวงสิบหก อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบ อันดับที่แปด นครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่เก้า นครหลวงเจ็ด และอันดับที่สิบ แก้วภูธรแปดค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ร่วมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ด้วยยอดสวด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จบ สวดแล้วนะคะ ส่งยอดได้ที่เว็บไซต์ for brighter world dot com ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีทอดพระป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด ครั้งที่ สาม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารค่ะ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 และขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคณากาวะประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยสามารถร่วมบุญได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ บวก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด สี่ เก้า ห้า หก เก้า สอง และที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า หนึ่ง เจ็ด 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 สอง ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญร่วมสร้างมหากาลทาน พิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ โดยมีกำหนดการดังนี้ สัปดาห์ที่สี่ วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดสตูล วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ได้แก่ วัดหนองไผ่ล้อม จังหวัดปราจีนบุรี ธุดงคสถานเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมสกลนคร จังหวัดสกลนคร ศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติ จังหวัดปราจีนบุรี วันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน ได้แก่ ธุดงคสถานแก่นตะวัน จังหวัดขอนแก่น ศูนย์อบรมเยาวชนตาพระยา จังหวัดสระแก้ว วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน ได้แก่ วัดหนองกินเพล จังหวัดอุบลราชธานี สวนแก้ววนาราม จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิช จังหวัดราชบุรี วัดแม่ลายเตียนอาง จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองยะลา จังหวัดยะลา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สาม และ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สาม และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง BOON News ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า วายะเมทวะ ปุริโส ยาวะ นิปปทา เป็นคนควรพยายามไปจนกว่าจะสำเร็จ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ